สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่พรรณีก็มาวัดเนาะค่ะเนาะใส่บาตรแล้วก็มาวัดนั้นอยู่ค่ะ มาถ่าย เอาทางวัดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ คุณยายค่ะ เพิ่นดูแลวัดนี่แหละค่ะ บูรณะวัดวาอาราม อันนี้ผู้ค้ำวัดค่ะ ค้ำทุกอย่างค่ะค้ำเทิงหมาเทิงแมวค่ะ ทุกอย่าง เอาจินโลดพากันจิน นี่นะคะ อันนี้ก็หลวงพ่อ ท่านมีอยู่รูปหนึ่งค่ะ รูปหนึ่งนั่นว่าไปปฏิบัติธรรมทั้งใดโบ นะคะ เอาจินโลดจินโลด ค่ะ
เอาอันนั่นไว้แล้วเขาเลย นะ
เอาเลยแต่งเลยน้อง แต่งเลยแต่งเลยแต่งให้เพื่อนโลด
เพิ่นโลด เท่านั้นพอ
เพิ่นก็มาอาศัยวัดวาอารามเฮาเนาะค่ะเนาะมี ผู้หนึ่งค่ะ เพิ่นมาซ่อมวิทยุว่าซั่น เอาเข้าให้เพิ่นนี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ ผู้นี้ล่ะค่ะ มาซ่อมวิทยุเพิ่นก็มาขอหลับขอนอนอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ แบ่งอาหารของทางวัดวาอารามนี่ล่ะเนาะ
เอาถุงมาล่ะ
เอาข้าวให้เราแน่เอาหมูนี่ให้เราอีกจักหน่อยในจังหวะ
บ่เอาเท่านั้นพอ
เจ ข้าวให้เรา จะแบ่งปันกันเนาะ ทำทาน
มีเกี๊ยวบ่ล่ะเราจำมาเดี๋ยว
อันนี้
คนแต่ง
เจ้าของห้องของ
ติ โอ้มื้อแลงเจ้าก็สินอนนี่ตินะ โอ้ติ
เจ้าอยู่บ้านใดเนี่ย
เพิ่นอยู่นี่บ้านนี้น้อยบ้านเนี่ย บ่บ้านนั้นน่ะ
นี่นะคะ แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะมีอีหยังก็ได้ แต่ให้เจ้าโชคเจ้าหมานเด้อนะเอ้ยเจ้าไปหาอยู่หากินก็ได้ ให้โชคให้หมานให้พอได้อยู่ได้กินให้อยู่ ซุมื้อนี่มันบ่แม่นว่าหวังว่าสิร่ำสิรวยดอกหวังว่าแต่อยู่รอดไปแต่ละมื้อเนาะน่ะเนาะ
อัน100 200
จ้าจ้า
ในตอนนั้นล่ะ
จ้าพออยู่รอดไปแต่ละมื้อบ่ว่าแตาไผดอกค่ะ
ครับ
ต่อสู้ไปเนาะน่าเนาะเฮาก็ได้บ่ต่างกันดอก หาไปสู่ไปซะละ
ไปก่อนนะครับ
จ้าไปโชคให้หมานเด้อน่าเด้อ
เอาน้องน้อยมากิน
จ้ากินโลดไงกินโลด
เอากินไป
จ้ากินเลย นี่แหละค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนของทางวัดเนาะค่ะเนาะแม่พรรณีมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ
มากินข้าวเด้อ
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้องกันเด้อพุ่นนะคะอาหาร
ใช่ให้คลิปอ่ะ
<laughs>
ยายกินผักกันยาก่อน
ทายดีๆฉันเห็นกับยายแน่ดอก
ถ่ายแล้ว
มันพาจะเอานั่นน่ะบัดเจ้าของกินแล้วบ่เอาซั่น
กิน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 
ทายหา เป็นที่ละเขาทายลงไป
กะจังซี่ล่ะ
สอนมาลูก
ลูกพี่ได้
เอาซ่อนให้แม่ใหญ่จ้ะ
สอนมาลูก
อืมทายเอาไม่ให้
อันนี้คือเป็น
ยาย
น้ำ
ส่วนของทางวัด
ยำผักกันยา
จ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด
ทายไป
มาเด้อมาเด้อ
้ อ
เห็นเขาเฮ็ดดอกมันแท้ อยู่ในคลิป ไปเบิ่งน้ำไอ้ นี่แม่โอ้ยสนุก กูอยากกินมันสั่นได้ม่วน
นี่แหละค่ะอันนั้นกับพระ
ไป
เรากินดีๆย้อนว่าได้กินดี
ประธานค่ะ นี่คือศาลาค่ะกะทายให้เบิ่งเรื่อยอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
ถ่ายคลิปมาเบิ่งโอ้ยสนุก
วันอาทิตย์สิฮอดนี่ก็ว่าผู้บ่าวผู้สาวพม่าหยุดงานเขาก็สิมาทำความสะอาดอีกว่าซั่นว่า อาทิตย์ที่แล้วนี่เขาก็มาอาทิตย์ที่มานี่ที่ถึงนี่เขาก็ว่าสิมาอีกว่าซั่นเขาเว้ามื้อนั้น เขาว่าสิมาอีกค่ะมาเด้อมากินข้าวน้ำกันพี่น้องก็ได้
มามากินข้าววัด
มาเด้อมาเด้อ
มาเด
เด้อ
ยายกินแล้วน่ะ
้อค่ะคุณยายกินยุ่นล่ะ
อืม
อันนี้ก็แม่ละครค่ะเป็นผู้ดูแลวัดว้าคำวัดคำว้า
นะ
คำฮอดหมาฮอดแมวพุ่นล่ะค่ะคำสุยาง ถ้วยซ้ำ ทางของทางวัดกะเมียนมืดนั่นล่ะ กะเมียนเงาะนี่ล่ะคำก็ได้ ค่ะ คุณยายนี่ก็คำวัดจนว่า
ยายต้องทำก่อนเอาแล้ว
บ่แม่นได้ จักปีบ่แม่นตั้งแต่พุ่นเรือใหญ่ตั้งแต่น้อยจนว่าเฒ่าใหญ่เนาะจนว่าปานนี้จ้า
จะเป็นสาวแล้วแล้ว
นี่ล่ะ
อันนี้ได้80กว่าแล้ว
พุ่นน่ะ คำวัดคำวาอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
เอามาเข้าวัด
พระมาจากทางใด ก็แม่นเรานี่ล่ะแม่นคุณยายนี่ล่ะแม่นท่านนี่ล่ะ ดูแล วัดแสงอุทัยเฮานี่ล่ะค่ะบ้านหนองแวงบ้านแม่พรรณีนี่ล่ะ
เขากินม่วนใจม่วนใจทั้งหลับทั้งก้อยแม่มึงเนาะ ต้องคิดไป
นี่อย่างลูก น้องใหม่
ลาบลาบ ลาบลาบลาบ
ค่ะ
ลาบปลาลาบปลา
หลวงลุงเราก็จัดไว้ไปนั่นของเราสันเพนเราเรียบร้อยเนาะสบายอยู่แต่เดี๋ยวนี้เนาะแต่ก่อนนั่น เป็นเว้นเพนซุมื้อนี่มีหยังเพิ่นก็แบ่งของเพิ่นไว้ สันเพนก็สบายค่ะ
เป็นนั่นหรอกล่ะสมัยนี้มัน พาเพิ่นกับว่าโยมยาก
แมน
เพิ่นบ่ทันได้กินเพิ่นก็มาโอ้เพิ่นบ่ทันหิวโยมก็มา
จ้า
มันเลยตัดปัญหา จานท้องก็ว่ากัน
จ้า
เพิ่นยังอ่อน
ดีอยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ นะคะกินให้แซ่บเด้อคุณยายก็ได้ได้มีเหียมีแฮงคำวัดคำว่า
หลายย้ายก็ได้
เป็นโฮมโพโฮมไซ ให้ลูกให้หลาน อันใดบ่ถือบ่ต้องก็ได้สอนลูกสอนหลานเป็นทายกพร้อมเด้อค่ะ คุณยายเป็นทายกพร้อม บ่แม่นว่าค้ำธรรมดา เป็นทายกพร้อม ทายกทายิกา ค่ะ ทางวัด
ปลาทอด
นั่นล่ะค่ะ
ไป ปลาย่าง มีปลา ซิมปลากันด้วยนะ
จ้า
ปลากันวะ
แม่พรรณีก็เลยมาถ่ายเอาส่วนของทางวัดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เสียงกา
ก็
หมาเด้ล่ะ ได้เอาแบ่งให้หมาอีกติ
แบ่ง
จักโตละหมาเดี๋ยวนี้อยู่วัดอ่ะ
สองสามตัว แล้วแค่มันก็ไปกินบ้าน
ติ
มันไปกินบ้าน
ไปกินบ้านโตติน้อง
มันนั่นน่ะ ยามนั้นมันก็มานอน มันรู้จักทางบ้านผมนะ น้ำนุ่งแห
แมวมีบ่แมวอ่ะ
นี่นะ
โอ้ ไก่ ไก่คือหลายแท้นั่นน่ะ
ไก่เนาะ ก็หลาย ไก่วัด
ไก่วัด
ไก่บ้าน ปนกัน ไก่วัดไก่บ้านปนกันอยู่หั่นล่ะ ไก่
ผู้ใดเป็นผู้เลี้ยงไก่อ่ะ หลวงพ่อกับเฮานี่ติอีกอ่ะ
โอ้ ฉันนี่ล่ะเป็นผู้เลี้ยงอะ บ่เอาข้าวให้หมา
ข้าวตกข้าวเหี่ยอยู่นี่ล่ะเนาะ เลี้ยงไก่เลี้ยง
กาหมดน่ะ กินหมด เกลี้ยง มาเห็นยามแลงยังหมดตลอด เกลี้ยง
ค่ะ เออ
โอ้ย สนุก ดี
เห็นไก่ก็หลายสนดอกว่า เทิงหมาเทิงไก่ อ่ะ เลี้ยงไปซะละเนาะ
เลี้ยง
บ่มีคนเอามาปล่อยดอกดอกหมาเดี๋ยวนี้
บ่
สมัยแต่ก่อนคนเอา ไทบ้านเอาหมามาปล่อยวัดเนาะ
หมามาปล่อยวัด เอาไป อันนี้มันมีคนมาหรอ
จ้ะ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากช่องแม่พรรณีพาชมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ขอให้บุญรักษา ให้คุณพระคุ้มครองเด้อ เทิงคุณยาย เทิงแม่ละคร เทิงผู้ติดตามชมทุกท่านนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ